สาวๆหลายคนที่ก่อนนอนชอบมาร์กหน้าด้วยครีมและก็แตงกวา น่าจะขาวนะครับ แล้วก็เอาแตงกวาวางอยู่ที่ตานะครับ เจอตอนกลางคืนนี่บางทีแทบช็อกนะครับ ตกใจนะฮะ วันนี้ขอเสนอการมาร์กหน้ารูปแบบใหม่ครับ ด้วยสาหร่ายเทาอินทรีย์มาร์กหน้าจากสาหร่ายเทาอินทรีย์ทำมาจากเทาน้ำครับ เป็นสาหร่ายน้ำจืดที่พบมากทางภาคเหนือ ซึ่งชาวภาคเหนือนี่ครับเขาจะใช้สาหร่ายนี้นะครับเป็นอาหารด้วยนะครับ ผมก็เคยทานนะครับ อร่อยด้วยนะฮะ มาต่อยอดครับสู่มาร์คพอกหน้าต้านฝ้า ลดการหมองคล้ำและทำให้หน้านี้ขาวใส ในรูปแบบหน้ากากแผ่นเจลพอกหน้าครับ ซึ่งตอนนี้นะครับส่วนใหญ่เราจะนำเข้าจากต่างประเทศ เช่นจากญี่ปุ่นเกาหลี ผลงานชิ้นนี้เป็นความร่วมมือระหว่าง คณะเทคโนโลยีการประมง และทรัพยากรน้ำ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ และบริษัท Smart Life Plus จำกัด ร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ได้ทำการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสาหร่ายเทาน้ำ มาสกัดครับ พบว่ามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สามารถลดจุดด่างดำและสิวอุดตันได้ นำเอาส่วนวุ้นครับของสาหร่ายมาขึ้นรูปเป็นแผ่นมาร์กหน้า ที่จะช่วยดูดซับความชุ่มชื้นได้ดี มีความยืดหยุ่นสามารถวางไปตามรูปของหน้าได้ และที่สำคัญครับ แผ่นมาร์กหน้าตัวนี้ยอมให้สารออกฤทธิ์ต่างๆ สามารถแพร่กระจายผ่านไปยังผิวหน้าได้ดีครับ ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ด้วย หนึ่งในนวัตกรรมของคนไทยที่ทำให้คนไทยหน้าใสขึ้นครับ ท่านสามารถร่วมสนับสนุนโครงการนี้โดยกด Big Vote และกดไลค์ได้เลยครับ